Get ready.
4D Box
โอเคครับ เก็บตกจาก part ที่แล้วที่ผมไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือสถานที่ที่พี่ขานพาเราเข้ามาหลังจากที่เรากำจัดพวกเส้นทางของ mutant พวกนั้นสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือทีแรกผมคิดว่าที่เนี่ยเป็นหลุมศพ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ที่นี่เป็นโบสถ์ครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องย้อนกลับมาอธิบายในส่วนที่ดูแล้วมันก็ธรรมดาธรรมดา จะโบสถ์จะหลุมศพมันก็มีไว้กราบไหว้คนตายเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วคืออยากจะอธิบายอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยตัวที่ว่าความแตกต่างระหว่างหลุมศพกับโบสถ์นะครับ หลุมศพเนี่ยก็คือเราจะมากราบไหว้แค่บุคคลที่จากเราไปแล้ว บุคคลที่ตายไปแล้วแค่นั้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับโบสถ์เนี่ยหมายความว่านอกจากเราจะมากราบไหว้บุคคลที่ตายไปแล้ว เรายัง กราบไหว้พระเจ้าอะไรพวกนั้นอีกใช่ไหมครับ ให้มาปกป้องคุ้มครองรักษาพวกเรา ก็นี่เป็นหลักฐานที่แสดงว่ายังมีบุคคลที่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าอยู่นะครับ แสดงว่ายังมีศาสนาอยู่คอยค้ำจุนจิตใจของผู้คนอยู่ ไม่ได้แปลว่าที่เนี่ยแบบกลายเป็นสถานที่แบบไร้ซึ่งศาสนาไปแล้วนะครับ ยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้านก็โบสถ์เนี่ยถึงแม้จะดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะครับ ที่แสดงว่าโลกนี้ยังมีศาสนาหลงเหลืออยู่ให้กราบไหว้พระเจ้า เพื่อค้ำจุนจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่านนะครับ โอเค ก็ขออภัยด้วยที่ part ที่แล้วผมไม่ได้เล่าอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย เนื่องจากผมติดงานมากก็เลยแบบ cast แบบไม่มีอธิบายอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ โอเค ก็ part นี้จะ เริ่มมีอธิบายอะไรบ้างแล้วนะครับ จนถึง part หน้าแล้วก็จบ part นะครับ โอเค รับชมต่อได้เลย
Of the weapons in the metro were made. There had been an arms factory located above, and after the nukes fell, many of the workers settled here. I was looking for Andrew the Smith,
こんにちは皆さん、
but he found me first.
僕はソラ、AnimeCastGaming วันนี้ก็มาอยู่เกม Metro 2033 นะครับ ก็ขออภัยที่หายกันไปนานนะครับ พอดี <laughs> ช่วงนี้ติดงานมหาลัยเยอะมาก การบ้านเยอะนั่นเอง โอ้ไม่ได้แตะซะนานยังจำปุ่มได้ไหมเนี่ย แล้วแบบ part ที่แล้วเรา อะไรนะ เราลงมาจาก <coughs> โอ้โหกระโดด ปลอดภัยจริงแบบพี่ขาด หัวคนมันอยู่ตรงนี้เนี่ย เอ้ย และอะไรมันช็อตๆด้านบนเนี่ย โอเค ก็ part ที่แล้วเรา เข้ามาจัดทานรับขนอะไรนะ ทานรับขนใต้โบสถ์ ซึ่ง พี่ขานบอกว่าทานนี้เป็นทานที่จะไป port station เร็วที่สุด และเดี๋ยวจะมีคนและเดี๋ยวพอไปถึงสถานีข้างหน้าปุ๊บจะมีคนนำทางมาช่วยให้ แล้วนี่ผมต้องไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ปุ่มตัว M จุดไฟแช็ก โอเค รู้สึกว่าถ้าเรากดค้าง จะมีเข็มทิศบอก แล้วก็ไงอ่ะ คือ เรา อ๋อ นี่ไงยกไอ้นี่ขึ้นมาได้ ก็ว่าอยู่มันยกได้ โอเค เราเบียวบลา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  โอเค ก็เอาประมาณว่าเราก็ต้องไปทางข้างหน้าแล้วนะ เวรจริงๆ ผมไม่มีกระสุนปืนพกแล้วอะและไอ้ท่อตรงนี้มันรั่วอยู่ โอ้โห เราจอดนานๆไม่ได้ใช่ไหม ปืนตัวนี้น้องบอกว่าให้กด R ค้างจะเป็นโอเค แต่ทำไมพอ เดี๋ยวนี้ผมลองเปลี่ยนปืนแล้วกลับมาปืนนี้แป๊บ โอเค ทีนี้เลิกเป็นไอกระสุนเงินได้แล้วนะ จะใช้เงินซื้อของเนี่ยซื้อไม่ได้เลยเนี่ย เพราะเอามายิงนู่นนี่เล่นเนี่ย ลงทันนี้ใช่ไหม โอ้โห ขออภัยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาในคลิป <laughs> นี่ขนาดผมแคสตอนประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วเนี่ย โหลแถวนี้ไม่มีของเหรอ อยากได้ของเก็บมาด้วยอะ เลอทำไมแถวนี้มันเงียบๆ เข้าไม่ได้ โอเค แถวนี้มีไฟก็ไม่ต้องเปิด เอ้ย
Who goes there? Stand still.
เฮ้ดูเขาเหมือนกับมนุษย์นะ เลิกส่องไฟเขา <laughs> อย่าฆ่าเขาเลย เลิกส่องไฟเขาด้วย ดูสิเขาเป็นมนุษย์แน่ๆ อะมานี่เธอพวกเราไม่ทำอะไรนายหรอก <laughs> ก็มนุษย์ที่ก็มาอะไรนะ มิวแทนที่ไหนมันจะยืน <laughs> แบบ อ้าแขนชูมือขึ้น โอเคแล้วทำไมรู้สึก frame rate แถวนี้มันกระตุกกระตุก ชุด จะไม่ทำอะไรใช่ไหมไม่ใช่พวกกลุ่มโจรนะ มันอะไรของไวไฟอันตรายโห ตรงนี้มีทาง
Careful, kid.
ไม่ต้องห่วงคิด
Our free station is under the watchful eye of the Reds.
ที่นี่ เป็น free station แต่ว่าหน่วย Red มาคุม
Paranoia is the new game in town, so keep yourself below the radar.
เกมที่นี่ไว้หมด ตดทั้งสถานี
You understand?
ยังไงก็อย่าทำตัวมีพิรุธแหละ หมายถึงอย่าทำตัวให้มีปัญหาใช่ไหม คือโอเค คนถึงเวลาที่ต้องอธิบายอะไรนิดหน่อยแล้วนะครับ คือเกมเนี้ยมันมีสังคมมนุษย์อยู่ประมาณ3
Attention! Document inspection is currently being carried out at the armory.
attention อ๋อ นี่คำ สั่ง มันถึงเวลาอะไรนะ
Please stay at your registered residences and assist the law enforcement personnel in their work.
ขอให้ ทุกคนกลับเข้าที่นอน
Be vigilant, comrades.
ก็
The enemy never sleeps.
<laughs> เกลียดภาษาอังกฤษชะมัด แต่ก็ต้องทำใจนะเกมมันไม่มีภาษาไทยให้หรอก ชีวิตนี้ก็ทำเป็น พยายามเรียนรู้ไป โอเค เราถึงไหนแล้วนะ ผมขอยืนพักเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดคำพูดอะไรขึ้นมาดักหน้าอีกนะ โอเคครับ ก็หลังจากที่เรามายืนพักตรงนี้ ผมก็จะขออธิบาย ในส่วนของ3สังคมหลักภายในเกม Metro 2033 ที่ผมทิ้งค้างเอาไว้ตั้งแต่หลาย part ที่ผ่านมาเลยนะครับ คือเคยคิดจะพูดเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ตอนนั้นอธิบายไม่ละเอียดเพราะมันยังไม่ลงลึกนะครับ แต่ใน part นี้มันจะเริ่มมีสังคมอื่นๆโผล่มากันแล้ว ผมก็จะขอเริ่มอธิบายก่อนที่มันจะโผล่มากันเยอะกว่านี้เลยแล้วกันเนอะ ก็ก่อนอื่นเลยเราจะมาขอพูดถึงสังคมเริ่มแรกก่อนที่เราเข้ามาในเกมนี้นะครับ นั่นก็คือสังคมที่อาเทียมอาศัยอยู่นั่นเอง เป็นสังคมประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งภายในตัวเกมจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มหน่วย Ranger นะครับ หรือกลุ่ม Ranger นั่นเอง ซึ่งสังคมนี้การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละสถานีเนี่ยก็อย่างที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะมีสถานีที่เน้นไปทางด้านการซ่อมเครื่องยนต์กลไก สถานีที่เน้นไปเรื่องการขายของ สถานีที่เน้นไปเรื่องทางการทหาร สถานีที่เน้นไปในเรื่องต่างๆ แล้วแต่ตัวผู้คนจะถนัดนะครับ คือสถานีต่างๆที่ขึ้นตนกับทางหน่วย Ranger เนี่ยเขาจะมีอิสระในการเลือกทางการค้าของตัวเองนะครับว่าเนี่ยฉันถนัดเรื่องนี้นะ ฉันขอทำการค้าในเรื่องนี้ได้ไหมก็จะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทหารของหน่วย Ranger นี้ก็จะไม่นับว่าเป็นทหารโดยตรงนะครับ จะออกไปทางแนวเดียวกับทางญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือหน่วยรักษาดินแดนหรือหน่วยปกป้องตัวเองอะไรพวกนี้ครับ คือผมลืมไปแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรฐานรักษาดินแดนหรือเปล่า น่าจะใช่นะ โอเค ก็จะหน่วย Ranger ก็จะออกประมาณนี้นะครับ เป็นเหล่าทหารที่จะคอยปกป้องประชาชน มีหน้าที่เป็นทั้งตำรวจ เป็นทั้งหน่วยอะไรนะ หน่วยกู้ภัย เป็นทั้ง ป้อมยามอะไรพวกนี้ คือมีหน้าที่เยอะมาก เพราะว่าต้องคอยดูแลประชาชนของหน่วย Ranger ที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ คือ สถานีที่ขึ้นตนกับทางหน่วย Ranger เนี่ยนับว่าเยอะกว่าสังคมอื่นๆ ก็จะถือว่าเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ ส่วนสังคมกลุ่มที่2ที่คอยปกครองประชาชนภายในเกมนี้อยู่ก็คือสังคมนาซีนั่นเอง <laughs> แค่เอ่ยชื่อเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นสังคมแบบไหน ใช่แล้วครับ เป็นสังคมที่ใช้ระบบการปกครองแบบเผด็จการนั่นเอง โดยเหล่าทหารที่คอยปกครองประชาชนอยู่เนี่ยก็จะมีท่านผู้นำที่คอยออกตั้งกฎเกณฑ์หรือเรียกง่ายๆว่ากฎหมายคอยควบคุมพฤติกรรมของประชาชนภายใน การปกครองของตัวเองนั่นเองนะครับ ก็กฎหมายที่เกิดขึ้นจากการปกครองของทางเผด็จการเนี่ยค่อนข้างจะหนักกว่ากฎหมายของประชาธิปไตยค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะกฎหมายของทางประชาธิปไตยเนี่ยก็สามารถยดผ่อนหย่อนโทษอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมแต่กฎหมายที่เกิดขึ้นจากการปกครองแบบเผด็จการเนี่ยหากทำผิดแม้แต่เพียงนิดเดียวเนี่ยก็จะต้องรับโทษแบบสถานหนักสถานเดียวเลย ไม่มีการยดผ่อนหย่อนโทษอะไรพวกนี้เลย คือแบบเขาตั้งกฎหมายให้ต้นโดนลงโทษยังไงก็ต้องโดนอย่างนั้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องเท็จหรือเรื่องจริงก็ตามหากท่านผู้นำเห็นว่ามันจริงเขาก็จะตัดสินโทษทันที หากเห็นว่าโกหกก็จะปล่อยไปอะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่ตัวท่านผู้นำผู้เดียวเลย ผู้อื่นอาจจะมีความเห็นได้แต่ก็ไม่สามารถขัดท่านผู้นำได้อย่างเด็ดขาดนะครับ <laughs> ผมก็ยังไม่เคยเห็นระบบชั้นศาลของ ทางระบบเผด็จการเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าระบบชั้นศาลของพวกเขาเป็นยังไงผมก็คงจะอธิบายแบบละเอียดไม่ค่อยจะได้นะ ซึ่งการปกครองภายในเกม Metro เนี่ย คือก็เห็นนะครับว่าเขาเป็นกลุ่มนาซีเนี่ยก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากระบบการปกครองก็จะแบบฮิตเลอร์เด๊ะๆเลยหรือหนักกว่าก็คือเฮ้ไฮดรา <laughs> เริ่มมั่วใหญ่ๆแล้วโอเคแต่ถ้าหากว่าท่านผู้นำของระบบเนี่ยค่อนข้างจะออกมาดีเนี่ยประเทศก็จะออกมาดีเช่นกันนะครับก็แล้วแต่ตัวท่านผู้นำด้วยว่าท่านผู้นำเป็นคนแบบไหนถ้าเป็นคนทัศนวิสัยดีเห็นแต่อนาคตของประชาชนอะไรวันนี้ก็จะทำให้ประเทศค่อนข้างออกมาดีเลยแต่ถ้าเป็นแบบฮิตเลอร์นี่ก็คือมีแต่ตายกับตาย <laughs> หรือก็คือแบบ Metro นั่นเองครับคือเขาใช้คำว่านาซีเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าระบบการปกครองเนี่ยไม่แตกต่างจากพี่ฮิตเลอร์เลย โอเคครับทีนี้เราก็จะมาถึงรูปแบบการปกครองรูปแบบสุดท้ายภายในเกมนี้กันนะครับนั่นก็คือสังคมกลุ่ม Red นั่นเองซึ่งกลุ่ม Red เนี่ยใช้รูปแบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ครับรูปแบบคอมมิวนิสต์เป็นยังไงเอาง่ายๆยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยครับเกาหลีเหนือกับจีนนั่นเองครับนี่แหละครับรูปแบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์มันก็จะ ดูเหมือนเป็นการปกครองแบบเผด็จการเนอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันเป็นการปกครองแบบผสมผสานครับคือมันจะเอาการปกครองแบบเผด็จการมาผสมกับประชาธิปไตยแบบกึ่งๆนะครับ คือการปกครองเนี่ยจะมีกองกำลังทหารเนี่ยเป็นใหญ่ในเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลการปกครองส่วนต่างๆ ซึ่งถ้าเราเข้ามาในตัวเกมอีกนิดนึงเนี่ยเราก็จะได้เห็นในส่วนของสถานีนี้เนี่ยคือสถานีเนี่ยถูกพวกคอมมิวนิสต์หรือพวก Red เนี่ยควบคุมไว้หมดแล้วใช่ไหม ซึ่งถ้าเราเข้าไปในส่วนลึกๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นการปกครองแบบ <coughs> ด้วยกำลังทางการทหารนะครับก็จะไม่ค่อยต่างจากพวกเผด็จการสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่าคือพวกทหารของคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะปกครองแค่ในระดับ คล้ายๆกับกองกำลังรักษาดินแดนแล้วก็จะควบคุมกฎหมายแบบเข้มงวดกว่าประชาธิปไตยอะไรพวกนี้แต่ก็จะไม่เข้มงวดมากเท่ากับพวกเผด็จการนะครับก็จะอยู่ในระดับกึ่งกลางคือเข้มงวดบ้างไม่เข้มงวดมากแต่ว่าคนที่จะมีสิทธิ์ออกกฎหมายออกคำสั่งต่างๆให้กับทหารเนี่ยก็จะเป็นท่านผู้นำแบบเดียวกับทางเผด็จการนะครับเพียงแต่ว่าการเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยจะอยู่ในระดับกึ่งกลางนะครับคือเขาต้องทำตามกฎหมายแต่ว่าไม่ได้เข้มงวดแบบพวกเผด็จการก็จะออกกึ่งๆไปทางประชาธิปไตยหน่อยนึงก็คือกฎหมายของพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่ว่าทำให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับก็ คือทุกคนที่อยู่ภายในการปกครองเนี้ยจะต้องมีสิทธิที่อยู่ในระดับเท่าเทียมกันแบบเด๊ะๆเลย ไม่มีใครรวยเกินไป ไม่มีใครจนเกินไป ใครจะจนใครจะรวยเนี่ยคือถ้าผู้ปกครองหรือท่านผู้นำเนี่ย คือปกครองประเทศออกมาดีเนี่ย ประเทศก็จะอยู่ในระดับที่กึ่งกึ่งกลางๆอะครับ คือไม่รวยมากแล้วก็ไม่จนมากก็จะแบบพอดีพอดีเด๊ะๆเลยอะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าผู้นำเนี่ยมีการปกครองที่แบบเน้นไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย มันก็จะออกกึ่งกึ่งไปทางประชาธิปไตยหรือไม่ก็กึ่งกึ่งไปทางเผด็จการไปเลยนะครับ มันแล้วแต่ตัวผู้นำของผู้ที่ใช้ระบบคอมมิวนิสต์นะครับ คือสมมุติถ้าท่านผู้นำเนี่ยเป็นพวกแบบต้องการจะปกครองด้วยกำลังทางการทหารเนี่ย ถึงแม้จะใช้ระบบคอมมิวนิสต์แต่ก็จะออกไปทางเผด็จการไปในทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าท่านผู้นำเนี่ยคือโอเค คือใช้กองกำลังทางการทหารเนี่ยในการคุ้มครองประชาชนในการดูแลกฎหมายอะไรพวกนี้ก็แต่ว่าประชาชนเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ค้าขายได้ออกไปที่อื่น ได้ทำนู่นทำนี่ตามใจชอบเนี่ยก็ยังพอเป็นแบบประชาธิปไตยอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันจากประชาธิปไตยตรงที่คือกลุ่มเรนเจอร์เนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่ทหารจะคุ้มครองแบบไม่ต้องเฝ้าดูครับ แค่แบบคอยดูเป็นระยะระยะ คอยเฝ้าคุ้มกันในจุดอันตรายพวกนี้ แต่ว่าคือคอมมิวนิสต์เนี่ยทหารจะเฝ้าดูทุกพฤติกรรมของประชาชนเลยครับ ว่าประชาชนทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่กำลังจะออกไปไหนกำลังจะซื้ออะไรอะไรพวกนี้ก็จะเฝ้าดูตลอด แต่ก็จะไม่ขู่เข็นบังคับแบบเดียวกับพวกเผด็จการนะครับ คือถ้าเป็นทหารของเผด็จการเนี่ยถ้าเห็นอะไรที่แบบไม่ชื่นชอบหรือว่ามันผิดกฎเนี่ยก็จะเข้าไปจับกุมหรือไม่ก็เข้าไปลงโทษอะไรพวกนี้ทันที แต่คอมมิวนิสต์เนี่ยคือทหารจะแค่จับตาดูครับ ว่าแบบเอ๊ะเขาทำผิดหรือเปล่านะ เอ๊ะเขาทำอะไรอยู่นะ แบบไม่ใช่แบบลงมือแบบสุรุ่ยสุร่ายครับ แบบต้องพิจารณาก่อนแล้วถึงจะลงมืออะไรพวกนี้ ก็จะมีความเป็นกึ่งกลางอยู่ครับ คือ นี่แหละครับคือคอมมิวนิสต์ที่ผมพยายามเข้าใจมากที่สุดแล้ว ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกับ 3 สังคมที่เล่ามาให้ฟัง ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ พอดีผมก็ไม่ได้เก่งสังคมอะไรมากนัก <laughs> ก็แบบแค่เก่งนิดนึง พอตั้งใจเรียนนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้รู้อะไรแบบรายละเอียดเยอะแยะ อันนี้ก็คือประมาณที่ผมเข้าใจมากที่สุดภายในความคิดของตัวเองแล้วล่ะครับ ถ้าผิดประการใดก็ต้องขออภัยแล้วก็ช่วยพิมพ์แก้ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ คือใครเก่งสังคมในเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เนี่ยสามารถพิมพ์อธิบาย ผู้มารับฟังผู้ดูคลิปนี้คนอื่นๆได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่อธิบายไปเยอะแล้วก็ขออธิบายต่อภายในตัวเกมตรงที่ว่า คือตอนเนี้ยสถานีเนี้ยเต็มไปด้วยกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับ ที่เรียกตัวเองว่า Red คือกลุ่มคอมมิวนิสต์ในเกมเนี้ยเขาตั้งชื่อตัวเองว่า Red ก็ตามธงคอมมิวนิสต์เลย คือธงสีแดงแล้วก็มีตราอะไรสีเหลืองใช่ไหมแต่ว่าเขาจะเน้นสีแดงมากกว่า ก็จะเรียกตัวเองว่า Red ซึ่งตอนเนี้ยสถานีเนี้ยคือเป็นสถานี free station ครับ คือแบบสามารถให้ผู้คนเนี่ยทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ เพียงแต่ว่าคือทางคอมมิวนิสต์เนี่ยเขามายึดเอาไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ตอนเนี้ยกลุ่มคอมมิวนิสต์กำลังยึดสถานีนี้อยู่เพื่อเฝ้ามองอะไรต่างๆ ของประชาชนที่อยู่ภายในนั้น ด้วยเหตุผลอะไรผมก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่ แต่ว่า <laughs> ก็หวังว่าอาเทียมจะไม่เป็นศัตรูในสายตาพวกเขานะ
I don't swing that way.
ถอยไปโอเคครับพี่
Got the bolt yet. Prepare for inspection.
นะ เอ๊ะมีกดด้วย
Oh, I'm always prepared for this.
แล้ว
Watch out, the guards are nearby.
Doctor, could you check my prostate while you're at it?
อ๋อ ครับครับห้อง นั่นห้องน้ำ
It's pissing kind of funny. It's glowing. Must be the radiation, huh?
ใครเขาคุยอะไร เสียงดังกัน เดี๋ยวกระตุกฮัลโหลคุยอะไรกันเห รอ
And who are you?
นายเป็นใครเนี่ย
The comedian's boyfriend!
แล้วเข้ามาที่นี่ได้ ไหมเนี่ยฮะ
Put your hands up!
เจ้าหนู
You're under arrest.
หยุดอยู่ตรงนี้เลยนายโดนจับแล้ว อ้าวชิป <laughs> ชิปดองทำไมโดนจับเนี่ย
Right, all right.
เดี๋ยวพี่ เราทำอะไรผิด
Lay off.
แค่เห็นคุยกันก็เลยอยากเข้ามาดูเอาจะเอามวยไทย
Come quietly.
โอ้โห ฮะ หนี ไม่รู้เราตามน้ำครับ
Let's get them!
แล้วเราตามฉัน
Come on, follow me!
มา โอเคครับ เดี๋ยว frame rate กระตุก เดี๋ยวตามด้วย ตามไปด้วย โอ้โห frame rate แบบลดหัวพวบเลย เดี๋ยวมันกระตุกหนักมากเลยพี่ โอ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ย โอ้โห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 ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้คันหลังโดนตามอยู่นี่หว่า เฮ้ยวิ่ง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 นี่เราวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหล นี่เราวิ่งอยู่ใช่ไหมทำไมเหมือนไม่ค่อยวิ่งเลย เดี๋ยวพี่หนีไปไหนแล้ว พี่ตามผมด้วย โอ้ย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 นี่เราวิ่งมาถูกมาเนี่ย เดี๋ยวเราไม่มีใครตามมาใช่ไหมอ้าว cutscene เฮ้ย อ้าวเฮ้ยโอ้ไปกระโดดเอ้า เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะ
If there's still a God left in our world,
ฉันไม่รู้หรอกว่าแบบมี
that day he was with me.
พระเจ้าอยู่บนโลกนี้หรือเปล่า แต่ ถ้ามีอยู่ท่านควรจะอยู่กับผม
I had been rescued by Khan's friend,
เพราะตอนนี้ ผมถูกช่วยไว้โดยเพื่อนของ
Andrew the blacksmith.
คาน
He would prove to be my ticket out of the communist station.
เขาเป็น blacksmith ของ station นี้โอ้
But the only way goes through a goddamn battlefield,
ว่าไงดูท่า นายจะ
the front line between the right and the Reds.
<laughs> เหนื่อยมากเลยนะกับการเดินเข้ามาในสนามรบเนี่ยโทษทีพวก
You'll need a disguise.
Red เต็มไปหมดเลย
Take these overalls, put them over your clothes.
นายเอาเสื้อนั่นมาใส่ แล้วกันเขาจะได้ไม่จับผิดเลยนาย
The Reds are rounding up the volunteers to storm the Nazi fortifications. They're about to send a train full of new recruits straight into the fire.
เหมือนกับ ว่าคนแปลกหน้านี่ ใส่ชุดอะไรผิดหู ผิดตานี่
But you will be riding the train unannounced.
จะ นับเป็น พวกที่ต้องจับ
Your seat won't be first class, but you don't have to pay the fare with your own blood either.
ไป สอบถามอะไร พวกนี้ตลอดใช่ไหม
<laughs>
Once the troop train has passed the roadblocks,
ขออภัยนะครับ ถ้า หากผมแปลอะไรผิดๆถูกๆบ้าง
you're on your own.
ก็อย่างที่รู้นะ ความสามารถภาษาอังกฤษของผม <laughs> มันอยู่ระดับไหน โอเค แต่อย่างน้อยเราก็ถูกช่วยไว้โดยขาเอ้ย เพื่อนของขาดเนอะ พองี้ พี่ขาดเลยส่งเรามาที่นี่ใช่ไหม เพราะเขามีเพื่อนคอยช่วยเหลืออยู่ อ๋อ นึกว่าพี่แกเป็นอะไร แมวเล่นหลังเจ็บ โอ้ย โอ้ย ยา โอเค เดี๋ยวก่อนหน้านี้ผมขอ หาของเก็บใส่กระเป๋า มีอะไรให้โด้ไหมครับพี่ ตรงนี้มันอะไรเนี่ย โอเคครับ ก็ระหว่างที่ผมสำรวจที่นี่ไปเนี่ย ก็ขอให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศของเมืองนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่าง station นี้กับ station ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะเลยล่ะ โอ้เฮ้ แถวนี้ไม่มีของให้เก็บเลยเหรอ ฮัลโหล อุ้ย โอเคครับ ก็ พวกคนที่เขาใส่ชุดแบบตามนี้ครับ นี่แหละครับ พวกคอมมิวนิสต์ ชุดเกราะก็จะออกไปทางสีขาว โอเค และนั่นควรจะเป็นธงคอมมิวนิสต์ หรือว่าธง อะไรนะ เขาเรียกพวกคอมมิวนิสต์พวกนี้มันเรียกตัวเองว่าอะไรนะ Red ใช่ไหม โอเค นี่อะไรเนี่ย
Medkits, filters, knives, everything you need when traveling in dangerous areas, you know?
ระเบิด ไม่อะ พอดีฉันไม่ค่อยสนระเบิดเท่าไหร่
But don't waste time.
<laughs> โอเค ผม ขอซื้อขายปืน
The train is on schedule and it's not waiting for you.
อะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะดูปืนใหม่ มีปืนใหม่ขายมาที่นี่ อันนี้ เป็นปืนแบบยิงทีละ
Take it! Just one of those left.
3นัด อันนี้ปืนกลที่เรามีอยู่ อันนี้อะไรอะ
Nice gun.
shotgun อ๋อ
You won't regret buying your purchase.
มันจะดีกว่า shotgun ที่เรามีอยู่ไหม
For you.
ไม่รู้
Just buy and shoot.
ปืนพก เอ๊ะ อันนี้ปืนอะไรอะ sniper หรือเปล่า
Nice gun. You won't regret buying your purchase.
โอ้ นี่อะไร เนี่ย
Take it. Just one of those left.
เหมือนปืนกล เหมือนปืนกลเลย แต่ใช่หรือเปล่าเนี่ย ด้ามจับมันดูแปลกๆนะ <laughs> ผมว่า ยิ่งอ่อนภาษาอังกฤษด้วยงานเข้าเต็มตาเลย อุ้ยแต่ว่าไปราคาปืนอย่าง แพงอ่ะ
For you. Just buy and shoot.
เอาเป็นถ้าผมขาย shotgun ทิ้งล่ะ โอเค แล้วก็อันนี้ ผมเห็นไอ้ปืนนั้นๆแล้วมันติดใจแฮะ โอเค ทีนี้ก็ ก่อนอื่นเลยผมซื้อ shotgun ใหม่ก่อน โห
Nice gun.
ยัง แพงกว่า
You won't regret buying your purchase.
ลืมดูราคา shotgun เลย แต่ไหนๆก็ ขายแล้วก็เอาเลยก็แล้วกันนะ
That's a deal.
โอเค มีอะไรเสริมแต่งได้ไหม ตัวเสริมติดเลเซอร์ อันนี้อะไรอ่ะ scope 4 เท่า scope เลนแม่น scope มองเห็นที่มืด แล้วมัน โอ้โห ซื้อไม่ได้ฮะ อันนี้เรามีอะไรปรุงแต่งมันบ้าง เงินไม่พอ อันนี้พออยู่แต่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ scope มองที่มืด ราคาก็แพงไปอีก ซื้อกระสุนที่ไหนแล้วครับพี่ โอเค ผมว่าผมไปหากระสุนก่อนดีกว่า ซื้อปืนเดียวละ ถึงกับเงินหมดเลย ที่นี่รับซื้อกระสุนหรือเปล่า
Bullets exchange. You won't find better rates in whole Metro.
โอเค โอ้ไม่ใช่ shotgun ธรรมดาซะด้วยแฮะ เฮ้ย มีปืนหน้าไม้ เออหรือว่าไอ้ปืนที่ผมบ่นว่า น่าใช้นั่นน่ะ อาจจะไม่ใช่ปืนกลแต่เป็นปืนยิงหน้าไม้แบบรัวๆหรือเปล่า เพราะมันดูเหมือนไม่มีช่องใส่กระสุนนะ อาจจะเป็นปืนใส่หน้าไม้ก็ได้ แต่ก่อนอื่นนะผมเอานี่ให้หมดเลยแล้วกัน แล้วค่อยไปเก็บใหม่ทีหลังอ่ะ
You're welcome.
เฮ้ย หวังว่าเราจะเจอสถานีใหม่เร็วๆนี้นะ ถ้าเสียงผมจู่ๆก็เบานี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเอาหน้าออกมาห่างไมค์ แต
It's okay, guys.
่
He's with us.
ปกติเสียงมันก็ดังนะก็คงไม่มีปัญหาอะไร เยอะ
Jump into the hole, Artyom.
นะ ให้เราไปข้างล่างเหรอ เดี๋ยวผมสำรวจหมดแล้วหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้งไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บเลย เก็บเป็นข้างล่างนี่ โอเค ได้เงินมา5แล้วก็โน้ต ว่าแต่ให้เรามาข้างล่างนี่ทำไมครับ ฮัลโหล ไม่มีอะไรแนะนำหน่อยเหรอ ระหว่างนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยแฮะ ผมกดเปิดนู่นเปิดนี่กดไม่ได้เลย เอ๊ะ ฮัลโหล ทำอะไรครับเนี่ย ฮะ ฮะ โทษครับ คืออะไรเหรอครับ
Artyom, do you see that luggage hold?
อาเทียบ นายขึ้นมาอยู่ บนนี้ได้ไหม
Get into it.
ฮะ ตรงไหนหรอ อ๋อ ขั้นใต้นี่เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่เราต้นแบบแอบเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ ว่าแต่นี่เรานั่งอยู่บนอะไร
So, what do you guys think?
ว่าไงพวกนาย
Let's go, huh?
ขอจะไปหรือยัง ไม่ใช่เดี๋ยวเหมือน เขาคุยอยู่กับใครนะ ผมหรือเปล่า ว่าแต่มีการโฆษณาอะไรนะ <laughs> Metro 2034 ไว้ตรงนี้ด้วยนิยายเขาอะ
Andrew,
เฮ้ อาเทียม
is it really safe in there? I wouldn't like to see you fall down onto the rails.
นายคิดว่าการอยู่ ข้างล่างเนี่ย มันจะปลอดภัยเหรอ
Now that's no first-class carriage.
มันก็ไม่แย่ล่ะนะแต่ก็ปลอดภัยกว่าให้เขามันนั่ง
But he's good as dead if he stays.
ข้างบนเนี่ย
He'll be going straight to Lubyanka, and that's a one-way ticket.
แบบอยู่ตรงเนี้ย มันปลอดภัยกว่าให้ไปนั่งข้างบนใช่ไหมนี่น่าจะเป็นรถรางสำหรับไปสถานีอื่นนะ
Okay, pick it up.
โอเคขึ้นไปได้
It's okay.
มันจะโอ เค
It's all up to you now.
แล้วทุกอย่างจะดีเอง โชคดีนะ ต้องพึ่งโชคแล้วล่ะ
Hello, Sergei Sergeyevich. I have a neighborhood kid here eager to fight.
นี่เสียงใครคุยกันเนี่ยดูวุ่นวายเหลือเกิน
Very well, sir.
เอ๊ะ
You'll be issued a weapon and uniform immediately.
โอ้นี่เราเห็นข้าง ล่างนะเฮ้ยว่าแต่เขายกรถรางไปอย่างนี้เลยเหรอ
No, you don't
โอ้เจ๋งดีฮะ <laughs> นึกว่าจะไม่มีเครื่องมือไฮเทคสำหรับ ทำงานในการยกของหนักๆแล้วฮะ แสดงว่า <coughs> พอโลกนี้มันต้องอยู่แต่ในใต้ดินก็เลยต้องทำอะไรให้มันสะดวกกับการใช้งานของในใต้ดินใช่ไหม ว่าแต่ทหาร อะไรนะทหารคอมมิวนิสต์นี่ดูแบบ ใส่ชุดเกราะซะอย่างกับทหาร <laughs> ในสงครามโลกครั้งที่สองแต่เมื่อกี้ <laughs> เหมือนเห็นไอ้โม่งอยู่คนหนึ่ง อ๋อนี่จะขึ้นมาบนนี้เหรอ กี่คนเนี่ย อุ้ยเยอะอุ้ยขึ้นเยอะ ขึ้นมาเยอะมาก เดี๋ยวนี่เราจะไปไหนกันเนี่ยทำไมคนขึ้นมากันเยอะจัง โอเค เตรียมตัวเรียบร้อยทุกคน เตรียมกระสุนอะไรนะเตรียมอุปกรณ์เตรียมกระสุนไว้ให้ดี โอเคก็น่าจะเป็นเสียงพวกทหารขั้นบนเขาคุยกันนะครับก็ไม่ใช่เรื่องของเราเนอะ ผมอาจจะแปลบ้างไม่แปลบ้าง
Why did you join the army? I followed my political beliefs.
นายค่ะ
As for me, I'm here for the dough.
How about you? Me?
ตอนนี้เขากำลัง
Join the army, they said.
คุยกันว่า
See the world, they said.
ฉัน
Huh?
ทำไมถึง สมัครมาเป็นทหารเนี่ยเหรอ
My father was a Red Army soldier, and his father as well. It's the family tradition.
So tell me, love, is it also your tradition to lose arms and legs on the battlefield?
ก็ขออภัยนะ ครับที่ผมอาจจะไม่แปลเพราะ ว่าผมอ่อนอังกฤษอยู่แต่ก็พอเข้าใจบางคำของเขานะ
They were happy to make those sacrifices.
Sure. Drunks and fools are happy too.
There is a black capsule in my ammo pouch.
โอ
What is that?
้
An antibiotic?
No, it's cyanide, in case the enemy captures you.
ดูคุยกันเพลินนะส่วนเราต้องมานอนอยู่ข้างล่าง นี่กลัวพวกเขาจับได้
God forbid suicide. I'd go straight to hell.
<laughs> เอ้ย
Listen, altar boy. A Nazi prisoner is going to hell anyway.
โอ้โห ว่าแต่ข้างล่างนี่มีทั้งขวานมีทั้ง
Trust me, the pill is faster.
มีอะไร บ้างเนี่ย
I could never take my own life.
อันนี้ คราวนี้กล่องเครื่อง มือ
Then give me your pill.
อันนี้ น่าจะเป็นเครื่อง
I'd rather swallow two than rot in one of their stalags.
มือสำหรับซ่อมรถรางก็ป่ะเผื่อรถรางพังกลางทางอะไรพวกนี้ โอเค
Even the apocalypse didn't stop us from killing one another over ideology.
ตอน นี้เหมือนทุกอย่างจะ ดู
I was about to go through the front line between the Nazis and the Communists.
แย่ ลงเมื่อผมรู้ว่าเส้น ทางที่ผมกำลังจะไปนั้น เป็นเส้นทางการ ต่อสู้ แนวหน้า
I've heard they once fought another war,
ระหว่างฝ่าย คอมมิวนิสต์
and that the Nazis lost.
กับฝ่ายนาซี อะไรนะเราจะเข้าสงครามเหรอ โอเคครับก็เดี๋ยวผมขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเข้าสงครามกันนะครับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนผมจะเล่นเป็นทีละ episode เนอะ เพื่อที่จะ ค่อยๆทำความเข้าใจกับแต่ละ episode ว่าแต่ครั้งหน้าเนี่ยเราจะเข้าสงครามแล้วเราไม่ใช่ฝ่ายไหนเลยเราจะมีชีวิตยังไงเนี่ยโหอาเทียมเอ้ย ทำดวงมาด้วยอะไร โอเคก็ไว้ติดตามโชคชะตาอันแสนจะซวยของอาเทียมต่อไป part หน้านะครับ part นี้ขอลาไปก่อนอาริกาโตกุไซมัสไซโยนาระมินา